สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการสอนเครื่องอัดขยะนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องอัดขยะรุ่น สิบ ที นะครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเบรกเกอร์นะครับ สามสิบ แอมป์นะครับ เอาไว้เปิดเปิดปิดใช้งานนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นตัวตัวถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันไฮดรอลิกเบอร์ หกแปด นะครับ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ กำลังไฟ สองร้อยสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นคันโยกนะครับ คันโยกเวลาดึงขึ้นดึงลงครับ ให้แกนไฮดรอลิกครับ ขยับขึ้นขยับลงครับ ตัวนี้มีสามระดับนะครับ ยกขึ้นยกลงแล้วก็หยุดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายไฮดรอลิกครับ สายแรงดันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องช่องรับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นอัดนะครับ แท่นอัดพร้อมกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบอกไฮดรอลิก เป็นแกนสีน้ำตาลนะครับ ก็ตัวนี้สามารถเปิดได้ทั้งสองด้านนะครับ ฝั่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ
So completely smitten in your presence.
ที่เปิดเหมือนกันครับทั้งสองฝั่ง
Yeah, how'd I get so lucky to find that somebody, that someone who makes every day brand new? You're like the perfect cup of coffee, first thing in the morning, and that's just one of the reasons I love you.